สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัวครูแมวน้องกำปั้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาในเมนู ต้มกะทิสายบัวปลาทูนะคะ น่าทานไหมเอ่ย ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะ ก็มีสายบัว เด็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเกลือ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็มีปลาทูนะคะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะ พริกไทย หัวหอมและกะปิ แล้วก็มีกะทิด้วยนะคะ เริ่มแรกเราก็เอาพริกไทยนะคะ มาโขลกให้ละเอียด วันนี้เราใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำก็จะช่วยเรื่องความหอมนะคะ จะหอมกว่า แล้วก็จะใส่หัวหอมลงไป แล้วก็โขลกต่อไปนะคะ พอหัวหอมละเอียดได้ที่นะคะ เราก็ใส่กะปิ แล้วก็โขลกต่อให้ละเอียดเลยนะคะ ต่อไปเราก็เอากะทินะคะ ตั้งไฟ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะคะ คนให้ละลายเลย ให้เครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ละลายไปกับน้ำกะทิเลยนะคะ กะทิวันนี้เราก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เราก็จะใส่ลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะ ยังไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะคะ กะทิแบ่งครึ่งเอาใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาล วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา1ช้อน แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ 3ช้อน เราก็คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรง ไม่งั้นกะทิเราจะแตกมันเลยนะคะ พอแตกมันแล้วเขาก็จะเป็นก้อนๆนะคะ ไม่น่ารับประทาน ก็รอจนน้ำเดือดเลยนะคะ รอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะใส่หัวกะทิที่เหลือนะคะ อันนี้ กะทินี่เราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เขาก็เลยจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็จะรอให้น้ำเดือด พอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะใส่สายบัวลงไปเลยนะคะ สายบัวเราก็ตอนนี้เรา ล้าง ตอนที่เราล้าง มันก็จะมีน้ำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ไม่งั้นน้ำก็จะเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าน้ำก็จะอยู่ในสายบัวอีกนะ เดี๋ยวก็เราก็จะ รอให้เขานิ่มนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ เนื้อปลาทู เราก็แกะเอาแต่เนื้อนะคะ พยายามดูอย่าให้มีก้างนะคะ เราก็จะรอจนน้ำเดือดนะคะ พอน้ำ กะทิเริ่มเดือด สายบัวเขาก็จะยุบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีน้ำออกมานะคะ ตอนนี้เราก็ชิมได้นะคะ ชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง มันอาจจะจืดเกินไปก็เติมนะคะ เพราะมันก็จะมีน้ำออกมาอีกนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวครูแมวน้องกำปั้นด้วยนะคะ และฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของครัวครูแมวน้องกำปั้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ